สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มกันค่ะทุกคน หลังจากที่ไม่ได้สุ่มมานานนะคะ วันนี้ก็จะมาสุ่มเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มอะไร นี่เลยนะคะเข้าที่ Lucky Royale ก็จะเจอเลยนะคะ ทุกคน นี่เป็น Hello World นะคะ8ท่าใหม่ได้ใจนักแฮกนะคะทุกคน ก็กิจกรรมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนนะคะ ถึงวันที่ 17 กันยายนนะ นี่เลยนะคะ ทุกคนก็คือของรางวัลเนี่ยจะมีเป็นท่าใหม่ทุกคน เป็น all in control นะคะ นี่ดู สวยมากเลยทุกคนดูดีๆ นี่ สวยมากนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้มีแค่ท่านะมีอันนี้ด้วยเป็นชุดนะคะ ทุกคนเป็นชุดผู้ชายเนาะออกสีม่วงๆหน่อยนะคะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นมีเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็แว่นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้น้องฟิวจะมาสุ่มชุดนี้กัน นะคะ ทุกคนนี่สวยมากมาเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้นะน้องฟิวจะหมดไปกี่เพชรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มเนี่ยยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ เป็นกิจกรรมสายฟรีนะคะ นี่เลยภารกิจโมโคโชว์ skill ก็กิจกรรมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนนะคะ ถึงวันที่ 19 กันยายนนะ ตามนี้เลยค่ะทุกคนเป็นของฟรีนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยเล่นในโหมด 4-4 นะคะเราก็จะได้โทเค็นมา ต่อมานะคะเล่น 1 รอบนะคะ ในโหมดธรรมดาก็จะได้มาอีก 1 โทเค็นกำจัดศัตรูนะคะทั้งหมด 3 คนก็จะได้มาอีก 1 โทเค็น ต่อมาสร้างความเสียหายนะคะ 1,000 หน่วยก็จะได้อีก 1 โทเค็นค่ะทุกคน นี่ถ้าเรานะคะมีทั้งหมด 20 โทเค็นเรานะคะก็สามารถเอาไปแลกไม้เบสบอลโมโคได้แบบนี้เลย ถ้ามี 12 โทเค็นนะคะ ก็เอาไปแลกคูปอง Diamond Royale ได้นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมสายฟรีเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวน้องฟิวรอบนี้นะคะ จะไปเล่นในโหมด 4v4 เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บโทเค็นด้วยนะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของฟรีนะ มาค่ะทุกคน น้องฟิวว่าวันนี้มากับดวงเราต้องได้แน่นอน นะ มีเสื้อกับท่าเนาะ แล้วก็อย่างอื่นอาจจะเป็นกล่องชิ้นส่วนความทรงจำนะคะ แล้วก็มีเป็น กล่องดวงใจ airboard นะคะ แล้วก็ร่ม กระเป๋า ว้าว กระเป๋าสวยนะเนี่ย ต่อมานะคะเป็น skin ปืนเนาะประมาณนี้นะคะ อย่างฟิวเอากล่องดวงใจออกเพราะน้องฟิวมีแล้ว แล้วก็เอาเป็น เอาร่มละกัน เอาร่มออกนะคะ เอาออก2อย่าง ตึง บอกเลยนะคะว่า9เพชรเนี่ยต้องได้แล้ว อันไหนสักอันนะ อันไหนสักอัน ปิง เฮ้ย โอ้โห ได้เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะคะทุกคน แล้วก็คืออีกช่องเดียวเนี่ยจะได้เป็นท่าแล้วรางวัลใหญ่ของเรา 49 เพชรค่ะ ไป เฮ้ย ได้เป็นกล่องชิ้นส่วนนะคะทุกคนมา ต่อมา 99 เพชร ไม่เอาเหมาตู้ได้ไหมอ่ะ ได้เป็นกล่องชิ้นส่วนอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ของเหลืออีกกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 อีก 5 ชิ้นนะคะทุกคน ทำไมยังไม่ออกนะ ทำไมยังไม่ออก แต่ถ้าบอกเลยถ้าสวยมากทุกคนแบบ สีสวยมาก 199 เพชร ได้เป็นแอร์บอร์ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ อีก 299 เพชรค่ะไป บอกเลยค่ะว่าได้แน่นอน ได้กล่องสุ่ม skin ปืนแน่นอนค่ะ หุยแต่ได้ถาวรอาจถือว่าคุ้ม เปิดมาได้ถาวร โอเค โอเค ต่อมาค่ะ 399 เพชร น้องฟิวบอกเลยว่าได้กระเป๋าแน่นอน หรือเปล่า หรือเปล่า ไม่ได้กระเป๋า อ๋อ ได้เป็นชุดนะคะทุกคน หุยรู้สึกโชคดีไม่ได้กระเป๋า มาเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนละกัน ต่อมาค่ะ 499 เพชร จะได้ท่าหรือกระเป๋ามาดูกัน ถ้าน้องฟิวได้ท่าก็คือ ก็จะไม่ได้กระเป๋านะคะทุกคน แล้วก็คือจะไม่เหมาตู้ด้วย เหมาตู้ค่ะทุกคน ได้เป็นกระเป๋านะคะ เป็น Snow Soldier เนาะ มาค่ะ ต่อมานะคะ ถ้า 699 เพชรกดค่ะ เรียบร้อยไป เดี๋ยวเรารอบนี้เดี๋ยวฟิวจะเล่นเป็นตัวผู้ชายนะคะทุกคน เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อน อยู่ไหนนี่ สวยมากทุกคน มาเปิดเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองใส่เลย ติดิง สวมใส่จ้า เฮ้ยทุกคน มันเข้ากับ skin ปืนน้องฟิวเลยนะ ดูสิ skin ปืนสีม่วง ชุดสีม่วง เฮ้ย วันนี้เรามาในธีมม่วงๆนะคะทุกคน สวยมากดู เนี่ยทุกคนดูดิ สีมันแบบสีสวยมากเลยนะ สวยแบบจริงๆ สวยๆ มาค่ะ เดี๋ยวไปดูท่ากัน เดี๋ยวฟิวเอาท่าออกมาสักท่าหนึ่ง ไป ท่านี้ดูทุกคน เหมือนท่ามันก็จะม่วงด้วยนะ เหมือนจะมาเป็นธีมม่วงๆนะคะทุกคน เรียบร้อยประมาณนี้นะคะสำหรับท่าที่น้องฟิวได้มา ไปค่ะ สวมใส่ น้องฟิวได้กระเป๋าใหม่มาด้วย กระเป๋าใส่เลยละกันค่ะทุกคน นี่กระเป๋าใหม่ ชุดใหม่ ท่าใหม่อีก ใหม่ไปหมดนะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นทั้งหมด 4v4 กัน เดี๋ยวจะเก็บโทเค็นด้วยนะคะ ไป เต้น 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 ไม่ต้องบอกเลยทุกคน ท่าสวยมาก ถ้าเอาไปใส่กับโมโคใช่ไหมทุกคน สีมันจะแบบสดมาก ไปกันนี่ไง เมื่อกี้ไม่ทันนะคะทุกคน
เธอแล้วเขาจะเล่นกับเธอ
ตกใจ ตกใจ น้องเปิดใหม่ ก็คือใช่ไหมทุกคน ตอนก่อนเข้ามาชุดน้องฟิลมันมีอยู่ตรงตอนเข้ามาถ้าทุกคนสังเกตดีๆ แต่เมื่อกี้น้องฟิลจะชี้ไม่ทันเพิ่งเห็นเหมือนกัน ไป เพื่อนเราเก่งมากเลยเนี่ยดูเพื่อนเดินมาเพื่อนย่อแล้วนะคะเพื่อนเป็นสายย่อ ฝั่งนู้นเปิดโคโน่แล้ว หัวเม็ดหนึ่งนะคะจังหวะนี้หัวเม็ดหนึ่งล้มไปเรียบร้อย อุ้ยน้องฟิวจะแตกดูเลือดด้วยดูเลือดด้วย เฮ้ยเพื่อนเรายังโหด ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน เดี๋ยวมีคนมาชุบ ตอนนี้นะคะเหลือ2คนแล้วเพื่อนอีก2คนก็หลุดนะคะท่านผู้ชม ต้นหัวไปเม็ดหนึ่งนะ เรียบร้อยค่ะตอนนี้เหลือ1ตัวเท่านั้น เย้เดินหัวไปเม็ดหนึ่งนะคะแต่ลากไม่ขึ้นไม่เป็นไรเก็บของเก็บของ 1-0 อย่าไปดู damage กันถ้าน้องฟิวได้ damage ครบ 1,000 เนี่ยก็คือเราก็จะได้อีกโทเค็นหนึ่ง โอเคอีก200 damage นะคะจะได้โทเค็นแล้ว ตามล่าเก็บโทเค็น ซื้อเป็นปืนซองควงละกัน ซื้อซองควงก็คือเงินหมดเลยไม่มีตังค์ซื้อเกาะไม่มีตังค์ซื้อ ice wall ไป2คนนี้นะคะก็ยังหลุดอยู่ ไปค่ะ2-4ก็ได้2-4เมื่อทีมน้องฟิวไม่มี ice wall ทำไงดีล่ะทีนี้ นี่ไงนี่อยู่นี่อยู่นี่ทุกคนอยู่นี่อยู่นี่ นี่โดนหัวไปสิ มาแล้วนะมาแล้วซ้ำไม่ได้ด้วยเพื่อนก็ล้มนะคะ ล้มไปอีกหนึ่งนะคะตอนนี้ได้เวลา 1-1 แล้วทุกคน โอ้แม่สาวน้อยเบอร์3เบอร์3คือความหวังนะคะทุกคน มาแล้วเบอร์3จะเอ๋ จะเอ๋แม่สาวน้อย เบอร์3เบอร์3รีบมาเบอร์3บอกเลยเบอร์3 the แบกนะคะทุกคนตอนนี้น้องฟิลได้ damage เท่าไหร่แล้ว เราต้องแบบตามเก็บ damage นะคะทุกคน มี damage 1,000 แล้วได้มาอีก1โทเค็นตอนนี้มี2โทเค็นแล้ว มาอย่างน้องฟิลเล่น MP5 ละกันนะคะรอบนี้ ซื้อ ice wall ซื้อหมวกหน่อย โหเพื่อนซื้อหมวกทิ้งไว้ด้วยเพื่อนใจดีอะเนี่ย ไปกันเถอะไปกันเถอะ อย่างน้องฟิวตามคนนี้ไปดีกว่า คนนี้โหดนี่ตามหลังตามหลังตามหลัง ไปเลยลูกพี่ ตอนนี้ 2-0 แล้วนะคะทุกคนโอ้ แผนกซ้ำค่ะแผนกซ้ำ มันมีตัวเล่น snipe ด้วย อ้าวฝั่งนู้นมีตัวเล่น snipe ด้วยนะคะท่านผู้ชม ได้เวลา ไปปล้นของฝั่งนู้นแล้ว อ้อมหลังไปเลยจ้า
Double kill.
ล้มไปสิล้ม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  อุ้ยเพื่อนเราล้ม A ดับทุกคนแปลว่าตัวข้างหน้าเล่น A ดับ เอาโดนลัดเฮ้ยนายเรากำลังจะเล็งหัวเลยนะนาย เต็มเต็มต่อหน้าต่อตา รอบตัดสินแล้วนะคะ 3-0 รอบนี้ ซื้อสไนสักกระบอกละกัน เมื่อกี้เก็บไม่ทัน บอกเลยนะคะว่ารอบนี้ชนะแน่นอน 4-0 เฮ้ยหรือว่ามันเป็นเพราะชุดใหม่แล้วทุกคน ชุดนี้เราทำให้ชนะหรือเปล่า เป็นไปได้ อุ้ยลืมเต้นท่าแป๊บนึงทุกคน ลืมเต้นท่าใหม่ท่าใหม่ นี่ เต้นไปหนึ่งที เต้นไปหนึ่งที เต้นรอไปเลยนะคะ อ่ะไป แอบส่องก่อน แอบสอดส่อง แอบสอดส่องก่อน อยู่ไหนแล้วนั่น ฟิวว่ามาฝั่งนี้แน่ๆเลย แม่ก็อยู่ข้างบน นั่นไง แม่ก็อยู่ข้างบน อยู่ไหนอะน้องฟิวไม่เห็นเลยนะ เห็นแค่อยู่ตรงแถวๆไอวอลเนี่ย ชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อน ถึงเพื่อนจะเป็นบอทเราก็ต้องชุบ ได้เลยจ้า เกือบล้มแต่ไม่ล้ม ยังไง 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 เอาเพื่อนหาเอาหาย เฮ้ย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่แถวๆนี้อยู่เลยนะ นายวาร์ปไปไหนน่ะ ใครวาร์ปไม่รู้นะคะ แต่น้องฟิวเก็บได้แล้วตัวหนึ่ง
First blood.
พ่นยาก่อนพ่นยาก่อน นี่นี่นี่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เบอร์3ทำล้มไปแล้ว ล้มไปอีกหนึ่งนะคะ เหลือตัวเดียวแล้ว
Kill.
4-0 อีกคนนึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอ้า อีกคนนึงหลุด ชนะไปเลยจ้าดู เต้นด้วย เต้น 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 รู้สึกเหมือนเรามา อวดท่าใหม่นะเนี่ย เต้นตลอดเลย ไหนดูซิ 4-0 นะคะทุกคน damage น้องฟิวได้เท่าไหร่ 2,800 สังหารไป 6 คน มา นี่ไงตัวน้องฟิวทุกคนเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม มาได้เวลารับโทเค็นแล้วค่ะทุกคนได้มา3อันเลย มีคิว3คิวแล้วก็ สร้างความเสียหายนะคะทุกคนแล้วก็เรียก 44 นะได้มา4โทเค็นแล้วนะคะทุกคนอย่างน้องฟิวต้องสะสมให้ครบ20โทเค็นถึงจะแลกไม้เบสบอลได้ สำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยก็ได้มาสุ่มนะคะเป็นชุดเนาะแล้วก็เป็นท่านะคะในกิจกรรม Hello World นะคะแล้วก็ได้ไปเล่นทั้งหมด 4v4 นะคะทุกคนก็ชนะไปนะคะทุกคน 4-0 นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยอยากให้น้องฟิวสุ่มอะไรก็อย่าลืมเม้นไว้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย